ไปเฮเคยเอาแฮมาเจ้าุุนบอกเฮามาจ้ไกลนี่เจ้าบาวของเราเย็บปวดเออสามคนถอย,ยอเลยเอ้าวางแล้ว ข่าวมาบุษันสโลนใหญ่นี่คอณดีไล่ยล่ยลยจนหา้าพันผ้าต่าง กบ่เดินกัดจืมากัดจืดมาเอาไรเอาไรบะไรไปไรบะไรไปไรคนมีเน่จ้าบไปไรสกบสกิจใจเด้อมาบดทุกอย่างมาทุกกามาทุกการใจมาบดว่าครับมากูดทังนี้กัสี่ห้าเอ

ใช่เออเมื่อนึงวางสักวันเด้อเมื่อนึง่ง